เวลาเท่านั้นจะตอบ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance วี อาร์ Leo ไทยประกันชีวิต พี่ต้อมยุทธเลิศนั้นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยที่มีวิธีการทำงานที่ถือว่าแปลกแหวกแนวไปจากคนอื่นๆพอสมควรครับ ซึ่งเรื่องล่าสุดที่พี่ต้อมกำกับนั้น เขาได้ค้นพบวิธีการใหม่สำหรับตัวเขาเองขึ้นมาหนึ่งวิธีในการถ่ายทำภาพยนตร์ เพียงแต่วิธีการนี้มันแลกมาด้วยความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขาล่ะครับ อย่างที่ห้องห้องนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าไหม
สมัยก่อนเนี่ยเข้ามาในห้องนี้มันเป็นภาพจำภาพเดียวที่เพื่อนกำลังนั่งล้อม paint สีน้ำแล้วแต่ละคนเนี่ยพี่ก็จำเพื่อนคนนั้นได้ก๊อฟนั่ง paint อยู่ตรงไอ้ก๊อฟทีโบนเอออยู่ตรงนี้
พี่ก๊อฟทีโบน มือกีตาร์ทีโบน
ไอ้หนุ่มแต่ก็มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วแต่ละคนก็จะวาดกันด้วยความแบบแต่ว่าณ moment ที่คนวาดกันอ่ะมันพี่พี่รู้สึกว่าเออมันเป็น มันเหมือนฝึกสมาธิมากกว่างานพวกนี้งานศิลปะมันใกล้เคียงกับงานเดินจงกรมงานสมาธิเพราะมันจะไม่คิดเรื่องอื่นมันจะแบบ concentrate กับตรงนี้แล้วมันเอื้อให้ไอ้พวกนี้มันเป็นกลายเป็นนักแต่งเพลงมันเล่นดนตรีอ่ะมันใช้อารมณ์มันใช้ความละเอียดในวินาทีนั้นนะแต่นั้นนั่นนั่นทำให้ว่าพี่จะเล่าเรื่องอะไรเวลาเข้ามาเนี่ยเฮ้ยพี่กำลังเล่าเรื่องว่าเฮ้ย ศิลปะมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่มัน paint ลงไปศิลปะมันอยู่ที่การฝึกจิตให้เราเป็นคนที่มีสติได้รู้จักตัวเองเร็วขึ้นนั่นคือเรื่องราวที่มันเป็น เรื่องของคนเรียนศิลปะที่คิดว่าตัวเองยังไม่รู้เรื่องศิลปะแล้วมาเรียนแต่จริงๆเนี่ย พี่มองว่าศิลปะมันมากับมนุษย์ทุกคนเดินจงกรม
อย่างพี่ต้อมได้ฝึกอะไรจากที่ที่เอาไปใช้ในการเป็นผู้กำกับ
ความอดทนมากกว่างานสร้างสรรค์มักจะเกิดจากสภาพที่บีบคั้นการแต่งเพลงการอะไรเนี่ยมันไม่ได้ใช้แรงนะเวลาพี่ทำหนังเฮ้ยเขาปฏิเสธเราพี่ไม่สามารถทำหนังตอนที่เข้าวงการพี่ไม่สามารถเป็นผู้กำกับได้ภายใน เดือนหนึ่งพี่ใช้เวลาเกือบสามปี
หากเป็นใครที่คอยตัดสิน ทุ่มลงไปหมดแล้วทุกสิ่ง
นั่นแสดงว่าถ้าเป็นคนอื่นเลิกไปแล้วแต่กูทนไงกูไม่สนกูอึดเรื่องลำบากแค่นี้
ฟ้า
ชินแล้ว
เออการรอเนี่ยพี่รู้สึกว่าศิลปะคือมึงโอ้โหกว่าจะเสร็จทีละอย่างกว่าจะเติมเออคือตรงนั้นต่างหากที่พี่มองว่าเฮ้ยคนที่ผ่านงานศิลปะมันจะมีความอึดอันนี้พี่พี่พี่ได้จากตรงนี้ฉะนั้นนายทุนจะปฏิเสธพี่คนหนึ่งโอ้ยกูไม่กลัวหรอกกูเคยตกรถไฟมาแล้ว
ประณีต
เรือกูก็รอกูจะรอนายทุนอีกสักคนสองคนไม่มีปัญหา
ตอนที่ต้องเสียลูกไป กว่าพี่จะฮึดตัวเองกลับขึ้นมาเพื่อทำหนังใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อ๋ออันนี้หนักอันนี้หนักเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอเพราะว่าแล้วเราไม่เคยเสียคนที่มันใกล้เลือดเนื้อเชื้อไขของเราที่เป็นแบบไม่รู้ลูกเนี่ยมันเราเพิ่งเข้าใจอะว่ามันนึกถึงภรรยาที่เพิ่งเสียลูก วันสองวันนี่มันมันมัน พี่รับไม่ได้ แต่ว่ายังยังเขาเรียกว่ายังโชคดีที่เราได้โอกาสเดินเข้าไปในสายพุทธแบบ สายป่านะนะพอไปวัดนั้นเนี่ยมันเหมือนเข้าไปถึงจุด ที่เราเพิ่งเข้าใจว่าพุทธหมายถึงอะไรทำให้เรารู้สึกว่าสามารถตัดออกได้คือมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีไม่
ไม่เสียใจอ่า
เดินอยู่กับคนสองแฟนคืออยู่นั่งเห็นร้องไห้ร้องไห้เสร็จแต่ร้องไห้คือคือปล่อยร้องไห้เสร็จแล้วก็เลิกแต่ก็เราจะไม่ใช้เวลากลับมานาน ของพี่เนี่ยมันจะมีผลกระทบง่ายสองปีหลังจากนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีสมาธิปุ๊บมันจะแวบไปหาลูกอ่ะพอลูกปุ๊บมันมันต้องใช้เวลานานกว่าจะ คลีนอ่ะถามว่ามีปัญหาไหมพี่ไม่สามารถเขียนบทได้หลังจากตุ๊กแกรักแป้งมากจะทำโปรเจกต์ บุปผาราตรีนิวยอร์ก เขาให้เงินไปล้านหนึ่งไปเขียนบทที่ นิวยอร์กแต่เขียนไม่ได้กลับมาต้องเอาเงินล้านหนึ่งคืนเขา
คล้าย คล้ายดังคนสับสนหนทาง
แต่นั่นคือเสียงานเราแล้วเราทำงานไม่ได้พี่ใช้วิธีทำงานโดยไม่ต้องเขียนบทปล่อยให้ไอเดียมันมาณ moment ที่เขาเรียกว่าถูกเวลาเนี่ยบีบเราอ่ะต้องโยนตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบอันตรายที่สุด
เพื่อให้สัญชาตญาณเอาตัวรอดอืม
ใช่ ใช่แล้วเราจะรู้เองว่ามันจะมีสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนว่าเราสามารถไปทางนี้ได้ ในในการเอาตัวรอดตรงนั้นนะถ้าเราเดินตามทางที่ถูกต้องเราอาจจะไม่ได้สัมผัสกับอีกทางหนึ่งซึ่งที่มันมีทางนี้อยู่ด้วยเว้ยเนี่ยคือทางเอาตัวรอดอีกทาง
ฉัน ทุกระทมต้องตรมเท่าไร
ถ้ามันหาแรงบันดาลใจมันก็ต้องทำอะไรที่มันไม่คิดว่าคนเขาจะทำแล้วมันยากงั้นไปถ่ายญี่ปุ่นแล้ว
จากเดิมที่จะไปถ่ายที่โตเอ้ยที่นิวยอร์ก
อ่าอ่าโอเค ใช่
บุปผานิวยอร์กอ่า
อ่าไปถ่ายไปถ่ายญี่ปุ่นล็อกวันถ่ายดาราดาราบทไม่มีให้ไปไหมทำไหมเลือกแค่นั้นถ้าอยากจะเล่นก็ต้องไปด้วยกัน ไอ้พวกแจ็คไม่มี casting ไม่มีอะไรงั้นเพราะกูไม่มีอารมณ์ทำ <laughs> คือคือเข้าใจไหมลูกกูตายอ่ะแต่พี่ไม่ได้พูดบอกนะลูกกูตายมึงอย่าให้กูมานั่งคุยกับพวกมึงเลยคือคือเอางี้พี่ก็เลย set project เลือก location เลือก location จากอินเทอร์เน็ตจองที่พักจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็แล้วบอกเสี่ยวต้องไปแล้วนะอ้าวบทมึงเสร็จยังยังไม่เสร็จแล้วมึงจองได้ที่พักได้ไงมันต้องจองถ้าไม่จองมันไม่ได้ถ่ายใช้ตัวนี้บีบทุกคนเลยตากล้อง ไม่มีไฟให้นะเขาก็ไม่ไปเลย
เออ
ทำไงไม่มีตากล้องอ่ะมึงก็ต้องไปซื้อกล้องแล้วมึงก็ต้องถ่ายเอง
ถ่ายเองเหรอ
อ่าคือ
พี่ถ่ายเองเหรอเรื่องนี้นะถ่ายเองด้วย
ใช่ ที่ถ่ายเองไม่มีใครถ่ายให้กู <laughs> พวกมึงต้องไปแบบ
กองโจร
โจรที่เก่งเราจะทำงานแบบอิสระจริงอิสระจากเงินเงินน้อยไม่ใช่ข้อกำหนดนะเงินน้อยไปอิสระคือเงินน้อยมึงก็ต้องทำมันจะต้องเป็นโปรเจกต์ที่แบบทั้งทีมงานและพี่บอกว่าไม่มีเป็นข้อแม้เลยทั้งสิ้น
แค่จะฟังดูเหมือนหลายๆเรื่องที่พี่กำลังพูดอยู่ณขณะนี้ผมมองด้วยแววตาพี่เนี่ยเหมือนกับได้ผลมากกับการที่บีบบังคับด้วยสถานการณ์เพราะเหมือนพี่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เรื่องลูกไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงความ ไอ้ไอ้ไอ้ความเป็นความตายของพี่ตรงนี้ได้ทุก moment ที่ลงกองพี่ต้องยังไงวะหิมะไม่ตกเหรอหิมะไม่ตกแล้ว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 ไงกลับมาถ่ายอีกทีไหมสมองทำงานตลอดเวลาแล้วก็รู้ limit ตัวเองเลยว่าพี่สามารถถ่ายติดกันได้แค่สิบสองวัน แล้วพี่ก็น็อกแล้วเหลือคิวถ่ายอีกวันหนึ่งต้องให้ผู้ช่วยถ่ายทำอะไรต่อแต่สิบสองวันนั้นนะคือพี่รู้เลยว่าเฮ้ยมันมันมีมันสนุกเราต้องเจอกับอะไรตลอดก่อนหนังฉายประมาณสักสองอาทิตย์พี่ยังตัดไม่เสร็จเพราะรอนิมิตอยู่
หมายถึงว่าก่อนรู้แล้วว่าหนังจะ
ใช่
on air เมื่อไหร่
อ่าคือคือ
สองอาทิตย์ก่อน on air ก็ยังไม่รู้
เสี่ยเจียงขอดูแล้วขอดูแบบไม่อันนี้งานนี้ขอเพราะว่ามันต้องรอนิมิตจริงๆมันไม่มานี้
นี่ moment เหล่านี้มันทำทำให้คนที่เขาทำงาน
แบบคือ
กับพี่มาก่อนเนี่ยเขาคงคิดว่าพี่เป็นเอามากแล้วนะ
มึน พี่จะบอกว่าลูกกูตายมึงให้กูหน่อย ก็จะคือลูกกูเสียนี่กูเจอมันหนักแล้วเพราะฉะนั้นใครจะเดินออกจากกองใครจะโวยวายใครจะด่ามันเป็น
เรื่องเล็กสำหรับพี่
เรื่องเล็กมากๆวิธีนี้มันทำให้ดึงพี่กลับมาเข้ามาสู่ในงานได้อันนั้นคือมันจะเป็นอิสระจากความคาดหวังสิ่งที่เราทำขึ้นคือคือเราแค่ทำตัวเองเหมือนน้ำแล้วทิ้งตัวลงไปตัวนั้นแล้วเราเชื่ออย่างว่ามันทุกอย่าง ถ้าเชื่อในสัญชาตญาณ มันจะมีสิ่งที่ถ้าไม่ดีมันก็เป็นทางใหม่ที่แบบ เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราสามารถไป ทางนี้ได้ถ้าจะมองว่าเฮ้ยลูกเป็นปัญหาในการทำงานอ่ะ ไม่ใช่ลูกเป็นแรงผลักดันอีกแบบนึงถ้าเราเอาวิกฤตเป็นโอกาสมันก็สามารถทำได้เออพี่ไม่ได้มองความทุกข์เนี่ยเป็นความโชคร้ายนะพี่มองความทุกข์เป็นแค่ความทุกข์ แล้วพี่ก็อยู่กับมันให้ได้หนังเรื่องนี้มันเหมือน เป็นการจัดการความการทำงานที่แบบ manage ระหว่างที่พี่มีความทุกข์เรื่องนี้ของพี่นะ
เรารู้สึกได้เลยนะครับว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผู้กำกับท่านนี้ไม่ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนเขาก็จะไม่ยอมให้ความทุกข์มาฉุดรั้งเอาไว้ล่ะครับแต่เลือกที่จะใช้เป็นแรงผลักดันแปลเปลี่ยนเพื่อสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมาครับ